ปลายปี หกสาม แล้วก็จะไปต่อต้นปี หกสี่ ค่ะ นอกจากโควิด สิบเก้า กลับมาให้เราปวดหัวกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ก็กลับมา
จริง
มันกลับมาทุกสิ้นปีเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่อากาศปิดพอดีนะคะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าทุกคนจะสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าหน้ากากเป็นแบบโรงพยาบาลก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าฝุ่นขนาดเล็กพวกนี้เนี่ยยังเล็ดรอดเข้ามาได้ มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันค่ะ เพราะว่ากองทัพเรือเขาผลิตเครื่องบำบัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และเจ้าเครื่องนี้นะคะฆ่าเชื้อได้ด้วยค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาให้มันเล็กลง เพราะว่าพอผลิตมาเนี่ยมันเป็นเครื่องใหญ่
อืม
ไม่สามารถที่เอาไปตั้งตรงนั้นตรงนี้ได้นะคะ เขาก็ตั้งไว้ในหน่วยงานของเขาก่อนค่ะ
ค่ะ
นี่คุณผู้ชมคะ เครื่องบำบัดฝุ่นต้นแบบ กรมอู่ทหารเรือออกแบบแล้วก็ผลิตขึ้นค่ะ เอามาให้กับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ แต่ด้วยความที่ทำตามหลักการทางวิศวกรรมนะ ก็เลยใหญ่มากเลยเครื่องนี้ค่ะ มันใหญ่เกินไป สมมติว่าจะเคลื่อนย้ายไว้ไปตามจุดต่างๆ ก็ไม่ค่อยจะสะดวกค่ะ เครื่องนี้ก็เลยถูกตั้งเอาไว้ที่กรมอู่ทหารเรือ เปิดใช้งานในช่วงเวลาราชการ แล้วก็เปิดให้นักเรียนนักศึกษาที่สนใจเนี่ยเข้ามาดูได้ด้วยนะ มาศึกษาได้ด้วยค่ะพอมีเครื่องต้นแบบแบบนี้แล้ว ได้เรียนรู้วิธีการบำบัดฝุ่นว่าทำงานยังไง ตัวแปรสำคัญที่ต้องใช้มีอะไรบ้าง โจทย์ต่อมาก็คือได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาก็คือเมื่อมีโควิดเกิดขึ้น เอาล่ะ น่าจะออกแบบเครื่องบำบัดฝุ่น ดูแลตรงนี้หน่อยได้ไหม เพิ่มเติมเข้ามาได้ไหม ให้สามารถจะ
อืม
กำจัดเชื้อโรคได้ในคราวเดียวกัน กรองฝุ่นที่มีขนาด ศูนย์จุดสาม ไมครอนขึ้นไปเป็นส่วนประกอบสำคัญแต่พอเมื่อต้องกำจัดเชื้อโรคปัจจัยเรื่องน้ำก็เลยต้องตัดทิ้งไปค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าความชื้นจากละอองน้ำจะเป็นตัวทำให้เชื้อโรคเติบโตได้ดี
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นคุณผู้ชมคะ ถ้าไปดูเรียกว่าคุณสมบัติของเจ้าเครื่องนี้เลยนะคะ เครื่องบำบัดฝุ่นและกำจัดเชื้อโรคค่ะ
ค่ะ
จะเป็นแบบ ทู in วัน ผลิตขึ้นมา ห้า เครื่อง มี สอง ขนาดด้วยกัน ก็คือบำบัดฝุ่นได้ สี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หนัก ห้าร้อย กิโลกรัม ราคาประมาณ สองแสน บาทจำนวน หนึ่ง เครื่อง และก็ สอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที น้ำหนัก สองร้อย กิโลกรัม อันนี้ราคาประมาณ หนึ่งแสน บาท อีก สี่ เครื่องนะคะ โดยได้นำไปทดสอบทั้งในสถานที่ปิด และก็ที่โล่งแจ้ง อย่างเช่นที่ไหนบ้าง ห้องทดสอบชั่วคราว ปล่อยควันที่มีฝุ่นถึง หนึ่งแสน พี พี เอ็ม จากนั้นเดินเครื่องและจับเวลาภายใน สามสิบ นาที เหลือค่าฝุ่นไม่เกิน สิบ พี พี เอ็ม ค่ะ ส่วนเครื่องกำจัดเชื้อในอากาศนะคะ จะใช้แท่งไทเทเนียมไดออกไซด์ค่ะ ทำปฏิกิริยากับแสง ยู วี แตกตัวเป็นนีออน เพื่อฆ่าเชื้อโรค นอกจากนั้นนะคะ หากเปิดใช้งานต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ การทำปฏิกิริยากับแสง ยู วี แตกตัวเป็นอีออนเนี่ย ก็จะอยู่ได้ถึง สอง ปีด้วยกัน ฆ่าเชื้อโควิดได้หรือไม่ นี่คือคำถามตามมาว่ามันฆ่าได้จริงไหม
ค่ะ
รองผู้อำนวยการอู่ทหารเรือธนบุรีค่ะ ท่านก็เปิดเผยบอกว่า แม้จะยังไม่ได้ทดสอบเชื้อโควิดโดยตรง เพราะไม่มีตัวเชื้อ แต่ได้ทดสอบในห้องปลอดเชื้อของโรงพยาบาลแล้ว และผลออกมาได้ผลดี โดยกรมแพทย์ทหารเรือ และกรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือให้การรับรองด้วยค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย ตอนที่กองทัพเรือสั่งให้กรมอู่ทหารเรือได้สร้างเครื่องนี้ขึ้นมานะครับ ในช่วงนั้นเป็นช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีโควิดระบาดขึ้นมาพอดีนะครับ นั้นแนวความคิดของผู้สร้างนะครับ เราก็คิดว่านอกเหนือจากการบำบัดฝุ่นแล้วเนี่ย เราจะสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยไหมนะครับ เพราะว่าในสถานการณ์อย่างนั้น ดังนั้นเราจึงออกแบบให้สามารถบำบัดฝุ่นได้ และใส่เครื่องฆ่าเชื้อโรคนะครับ เข้าไปในเครื่องนี้ด้วยนะครับ ก็ได้พัฒนาขึ้นมาทดลองใช้
นี่นะคะสำหรับเครื่องบำบัดฝุ่นทั้ง ห้า เครื่องค่ะ ตอนนี้เนี่ยเอาไปติดตั้งในกองทัพเรือที่วังนันทอุทยาน สาม เครื่อง อีก สอง เครื่องนะคะ ตั้งอยู่ที่สโมสรวังนันทอุทยานค่ะ ก็จะมีสวนสาธารณะ มีที่ออกกำลังกาย มีซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะ
ค่ะ
คนเยอะเลยค่ะ พลุกพล่านเลยนะคะ เปิดเครื่องตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าไปจนถึง หกโมงเย็น เครื่องใหญ่กินไฟชั่วโมงละ สอง บาท ไม่แพงเนาะ
อืม
เครื่องเล็กกินไฟชั่วโมงละ หนึ่ง บาท
ค่ะ
คือถ้าใครได้มีโอกาสผ่านไปมาแถวนั้นนะคะ แล้วอยู่ใกล้เครื่องนี้ในรัศมีที่ไม่เกิน สิบ เมตรนะ ไปยืนใกล้ๆเลยนะคะ สูดอากาศเข้าไปลึกๆเลย คุณภาพอากาศดีตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมควบคุมพิษแน่นอนค่ะ แล้วในอนาคตนะคะ ทางกรมอู่ทหารเรือมีแผนที่จะสร้างเครื่องบำบัดฝุ่นขนาด สอง ลูกบาศก์เมตรเพิ่มขึ้นอีก แล้วก็ปรับปรุงให้มีน้ำหนักน้อยลง เพื่อจะได้สะดวกในการเคลื่อนย้าย รวมไปถึงให้เสียงเขาเนี่ยเบาลงด้วย ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารเรือค่ะ ที่ให้นำไปใช้ในโรงนอนทหาร หน่วยงานต่างๆ รวมถึงติดตั้งในที่สาธารณะนะคะ อย่างเช่นเอาไปอยู่ตรงป้ายรถเมล์
ค่ะ
ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิได้ไหมนะคะ ช่วยให้ประชาชนเนี่ยได้สูดอากาศบริสุทธิ์มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ